สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึง3แกนหลักของปัญญาโสอิกหลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าปัญญาโสอิกที่บอกว่าจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรานั้นแกนหลักแนวคิดของปัญญาโสอิกเป็นยังไงหลายคนอยากศึกษาปัญญาโสอิกให้ลึกขึ้นปัญญาโสอิกลดความกังวลในใจิตใจเราได้ยังไงปัญญาโสอิก อยู่เหนืออารมณ์เป็นหลักที่มีเหตุมีผลหลายคนอยากที่จะน,ะนำปัญญาสุอีมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราวันนี้เราจะมาพูดถึง3ามแกนหลักของปัญญาสุอีมาดูกันซิว่าเราจะนำหลักนี้นำมาประจใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรครับมาดูปัญญาข้อแรกหลักปัญญาข้อแรก ของปัญญาสุอีกันนะครับปัญญาโสอีกบอกให้เราควบคุมในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้และยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างแรกเลยอย่าว <promoted> ิตกกังวลจงปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และโฟกัสไปยังสิ่งที่สามารถควบคุมได้สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นดินฟ้าอากาศการกระทําของผู้อื่น สภาพจราจรปัญหาเศรษฐกิจสิ่งเหล่านี้เราควบคุมได้ไหมครับอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราสิ่งที่เราทําได้คือการยอมรับมันและโฟกัสไปยังสิ่งที่เราควบคุมได้แก้ไขพัฒนาปรับปรุงในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เท่านั้นนั่นคือแนวทางของปัจญ,ญาโสอีก สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราไม่ควรโฟกัสและเสียเวลาไปกับมันมันจะทำให้เราเสียพลังไปโดยปล่าประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ใ,นใดๆในการที่จะกล่าวโทษสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้หันมาโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้กันเถอดเมื่อเราโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้เราจะใช้พลังงานและสมาธิ ไปในกัรนแก้ไขปัญหาและรับมือกับสิ่งต,ต่างๆได้อย่างถูกต้องโฟกัสได้อย่างถูกที่ควบคุมจิตใจและการรับรู้รวมถึงการกระทําของเราไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่สําคัญครับว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายเกิดขึ้นกับเรานั้นไม่สําคัญเท่ากับเราตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร เรารับมือกับสิ่งนั้นอย่างไรนั่น,นะะ่างหากเป็นสิ่งที่สําคัญปัญญาเสอีกสอนให้เราอยู่เหนืออารมณ์ใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งมีจิตใจที่แข็งแกร่งพร้อมกับรับมือกับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะดีหรือจะลายได้อย่างดีรับมือกับสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือหลักการของปัญญาสวิกคราวนี้มาดูปัญญาสวิกข้อ2กันบ้างนะครับปัญญาสวิกข้อ2บอกว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะกล่าวโทษสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่กล่าวโทษตัวเรานะครับเราเป็นผู้รับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นการที่เรายอมรับความจริงในข้อนี้ จะทําให้เราโฟกัสเป็นอย่างเรื่องที่เราสามารถควบคุมได้พัฒน,นาเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นยอมรับความจริงรับผิดชอบสิง่งต่างๆที่เกิดขึ้นหาทางพัฒน,นาปรับปรุงสิง่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยตัวเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบต่ออนาคตและโชคชะตาของตัวเราเองเราเป็นผู้รับผิดชอบครับ เราจะหาทางรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาอย่างแข็งแร่งไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายเมื่อเราตระหนักว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบแล้วเราก็ต้องหาทางรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรากำหนดโชคชะตาของเราด้วยตัวเราเองผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเป็นผู้รับผิดชอบในสิ่งนั้นนั่นคือปัญญาข้อสองของปัญญาโสอีกหลักของปัญญาโสอีกเราเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อเราเป็นผู้รับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วและเราควบคุมในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ไปว่วางในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ตัวตนที่ดีที่สุดของเราครับนั่นก็คือปัญญาข้อที่3ปัญญาข้อที่3คือการแสดงตัวตนที่ดีที่สุดออกมาตลอดเวลาปัญญาหลักของปัญญาสว้อนี้เป็นเป้าหมายหลักของปัญญาสวีกที่เราต้องแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราตัวตนที่ดีที่สุดของเรา กับตัวตนในปัจจุบันทุกวันนี้มันจะมีช่องว่างตรงนั้นอยู่เสมอครับหน้าที่ของเราคือต้องปิดช่องว่างนั้นโดยการพัฒนาตัวเองและแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราตลอดเวลาตัวตนที่ดีที่สุดคืออะไรครับตัวตนที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ความสามารถมีสติปรรัญญามีความกล้าหาญมีความยุติธรรม มีระเบียบวิน,นัยนั่นคือสีคุณธรรมของปัญญาโสอิกการทำดีต่อผู้อื่นการเคารพพ่อแม่การใส่ใจความเป็นอยู่ของผู้อื่นมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมโลกสิ่งเหล่านี้แสดงถึงตัวตนที่ดีที่สุดภายในของเรา สอดคล้องกับธรรมชาติสอดคล้องกับจิตใจภายในของเราการที่เราแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราออกมาตลอดเวลาเราจะพบว่าไม่ว่าสถานการณ์จะดีหรือจะลายจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้จะทําให้เราพบกับความสุขสงบสิ่งเหล่านี้จะทําให้เรา ใช้ชีวิตไปอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในปัจจุบันกับจิตใจภายในของเรานั่นคือหลักปัญญาโสอิกข้อที่3ปัญญานี้เป็นเป้าหมายหลักของปัญญาโสอิกการ,สรแสดงตัวตนที่ดีที่สุดออกมาตลอดเวลาหากเราเข้าใจปัญญาโสอิกข้อนี้จะทําให้เราทําในสิ่งที่ดีที่สุดตั้งใจทําในสิ่งที่ดีที่สุด ปรับปรุงพัฒนาตัวเราไปสู่คนที่ดีที่สุดใช้ชีวิตพัฒนาคุณธรรมเป็นคนที่ดีขึ้นนั่นคือหลักปัญญาข้อนี้ปัญญาสี่ข้อที่3การแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราออกมาตลอดเวลาและนั่นคือปัญญาส่อีกทั้ง3ข้อการควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราเป็นผู้รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรารวมทั้งการแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเราออกมาตลอดเวลา3ปัญญาหลักของโซอีคราวนี้จะช่วยให้เรามีความสุขสงบจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นทำให้เราใช้ชีวิตสอดคล้องไปกับโลกในปัจจุบันไปกับธรรมชาติปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยปัญญาสวีกทั้ง3ข้อ